เอริค เทน ฮาก นายใหญ่แมนยูไนเต็ดออกโรงกระตุ้นมาร์คัส แรชฟอร์ด ให้เล่นด้วยทัศนคติคิดบวก เพราะศักยภาพของแรชฟอร์ดมีดีพออยู่แล้ว เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้กำลังใจและแนะนำแก่มาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าหลักของทีม ว่าจะต้องเล่นด้วยทัศนคติที่เหมาะสม และตั้งใจ เพื่อสามารถรักษาความสามารถในการทำประตูได้ต่อเนื่อง ในฤดูกาลที่ผ่านมา แรชฟอร์ดได้ทำประตูไปแล้วถึง สามสิบ ประตู จากการลงแข่งขันในทุกรายการ ห้าสิบหก นัด ซึ่งเป็นฤดูกาลที่เขาสามารถทำประตูได้มากที่สุด ในอาชีพการเล่นฟุตบอลของเขา ซึ่งทำให้แฟนบอลปีศาจแดง มีความหวัง และคาดเป็นอย่างมากว่าแรชฟอร์ดจะสามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่องในฤดูกาลใหม่นี้ด้วย นายใหญ่แมนยูไนเต็ด ซึ่งมีความสามารถในการจัดการทีม และเห็นคุณค่าของแรชฟอร์ด จึงพยายามที่จะกระตุ้น และสนับสนุนนักฟุตบอลของเขา ให้สามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างต่อเนื่อง ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กล่าวว่า เมื่อมาร์คัส แรชฟอร์ด เข้าใจ และปฏิบัติตามทัศนคติที่เหมาะสมในการเล่น เขาจะสามารถทำประตูได้ถึง สามสิบ ลูก ต่อฤดูกาลอย่างแน่นอน แต่การทำเช่นนั้นนั้นไม่ง่าย ทีมยังต้องร่วมมือทำงาน เพื่อที่จะสร้างโอกาสให้เขาได้ลงทำประตูในตำแหน่งที่เหมาะสม การแสดงความคิดเห็นนี้ทำให้เราเห็นว่าสโมสรมีความคิดเห็นที่เชื่อมั่นในความสามารถของแรชฟอร์ด แต่เขาก็เข้าใจว่าการที่จะทำให้ผลงานดีขึ้นนั้น ต้องมีความร่วมมือของทุกคนในทีม